ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเค กาเม จรูเป คิริสิ ขระตเตจันตาริเค วิมา เน ทีเปรัตเท จะคาเมตรุวนะคหเนเคหะ วัฏถุมเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรทระ วิสเมยขคันทัพพนา คา ติทันตาสัน ติเก ยัง มุนิวรวจนังสา ธโว เม สุนันตุ ธัมมัสสวนการโร ยังปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา อิติปิโส ภะคะวา ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัม พุทธเจ้า ขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือเสียน ขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญแม่พระคงคามาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสัง วาน ขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจ ข้าพระ ทำการสิ่งใดอย่าได้เบียดเบียนบีชาประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญครูตั้งแต่หนหลังตลอดทั้งพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระตน พระอรหันต์ทั้งห้าร้อยพระองค์จงลงมา จงลงมา ลงมาในกาลบาดนี้ ผู้ข้าเทิน เก้าสั้นฟ้าหาสั้นดิน ได้ยินเสียงผู้สังพุทธระเทองค์ยัมมังสาธุโน พันเต ตุนคุนีชื่อว่าอรหันตา ตาคุนีสองจำแก้วแก้วทิพย์ทั้งหู ดูอะไรโลกเปียงเปียงปินหน้าเบิ่งอาคมบุลมสิทธี เบิ่งฟ้าทะลุฟ้าเบิ่งดินทะลุดิน หา ยังยังสี องค์ฟ้าสะเลียนเสียงกูดังปานเสียงฟ้าร้อง เสียงกูก้องปานแผ่นดินไหว เสียงกูไปตำเสาเมนก่อหักก่อคาน เสียงกูปานเข้าสู่ใจคน เสียงกูมอนก้องคนในใต้ฟ้า เสียง กูกาดังของก้าวกำ เสียง กูดังปานของเก้าหมื่น เสียงกูหืนปานช้างหูสาร เสียงกูหวานปานราชสีตัวร้อง เสียงกูก้องแทนโลกเข้าสู่ เทพเทวดาทุกหมู่เหล่าพระอรหันต์ทุกหมู่เหล่า โลกเทพโลกเทวดา ตลอดทั้งผีโป่งและผีป่า ผีสบาและปืนเกลือผีหวยหนองครองดึงผีไตโหงและผีไตหา ตลอดทั้งยายกรีตีกราเจ้าของป่าช้าก็ดี สาธุสาธุสา ธุ สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทุกองค์ทุกหมู่เหล่าลูกเทพลูกเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พระคู่บ้านคู่เมือง สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญลงมาที่นี่ แม่พระธรณีอยู่หรือยังพระสตังโลกวิทู อยู่แล้วขออัญเชิญ ลงมาที่นี่เพื่อมารับเครื่องสักการะบูชา เมื่อลงมาแล้วข้าพเจ้าขอถวายเครื่องสักการะบูชา อ่ะจับโต๊ะ ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตนิสปาริวารานิ ภุมมะนัง ภูมิเทพ ภูมิเทวดา ลุกขเทพ ลุกขเทวดา แม่พระธรณี ข้าพเจ้า ขอถวาย เครื่องสักการบูชา เมื่อรับแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า ประสบผลสำเร็จ ในเรื่องงาน ในเรื่องโชค มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง จนเป็นเศรษฐี ในภพชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด สาธุ จุดธูปจุดเทียนได้
สาธุสาธุสาธ
โปรยใครอยากโปรยุก็โปรยอ่ะมาโปรยแบ่งกันโปรย อ่ะจับโปรยแบ่งกันโปรย อืมอ่ะโปรย อืมอ่ะแบ่งกัน อืมเอาคนละนิดคนละหน่อย เอาไป แบ่งกันคนละเล็กคนละน้อยแบ่งกันไป ไป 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 ไป
สาธุสาธุสาธุ เห็นอีหยังบ่พี่น้องพี่น้องเห็นอีหยังบ่
ไม่รู้แล้วเดี๋ยวจะ แล้วแต่จะพลิกแล้วแล้วดวงใครดวงมัน
อืม
ปักจากข้างหลังก่อนเนาะ
ขอโทษ